รู้หรือไม่ นางสงกรานต์ปีนี้มีนามว่ากิมิทาเทวี นายโกวิท พกามาศอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเปิดเผยว่าสำนักพระราชวังโดยฝ่ายโหรพราหมณ์กองพระราชพิธีได้เผยแพร่ประกาศสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้มีการจัดทำภาพวาดของนางสงกรานต์พร้อมเผยแพร่ประกาศสงกรานต์ดังนี้ปีเถาะมนุษย์ผู้หญิงธาตุไม้เบญจศกจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ทางจันทรคติเป็นอธิกมาสทางสุริยคติเป็นปกติสุรทินวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นวันมหาสงกรานต์ทางจันทรคติตรงกับวันศุกร์แรมเก้าค่ำเดือนห้าเวลา สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีสองวินาทีนางสงกรานต์ทรงนามว่ากิมิทาเทวีทรงปาหุรัตน์ทัดดอกจงกลนีอาภรณ์แก้วบุษราคำภักษาหารกล้วยน้ำพระหัตถ์ขวาทรงขันพระหัตถ์ซ้ายทรงพินเสด็จนั่งมาเหนือหลังมหิงสาเป็นพาหนะโดยนายโกวิทกล่าวว่าวันที่ สิบหก เมษายนเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสองนาทียี่สิบสี่วินาทีเปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ปีนี้วันเสาร์เป็นวันธงชัยวันพุธเป็นอธิบดีวันศุกร์เป็นอุบาทวันศุกร์เป็นโลกาวินาศปีนี้วันจันทร์เป็นอธิบดีฝนบันดาลให้ฝนตกห้าร้อยห่าตกในโลกมนุษย์ห้าสิบห่าตกในมหาสมุทรหนึ่งร้อยห่าตกในป่าหิมพานต์หนึ่งร้อยห้าสิบห่าตกในเขาจักรวาลสองร้อยห่านาคให้น้ำสองตัวเกณฑ์ธัญญาหารได้เศษหกชื่อลาภะข้าวกล้าในภูมินาจะได้เก้าส่วนเสียหนึ่งส่วนธัญญาหารพลาหารมัชมังสาหารจะบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์เกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีปัทวีน้ำงามพอดี